สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะจากประเทศออสเตรีย วันนี้นะคะบีก็จะออกไปทำธุระกับแฟนค่ะเพื่อนๆ แล้วก็วันนี้เรานะคะขับรถผ่านเมืองวักเฮาส์นะคะ หรือที่นี่นะคะเขาจะเรียกว่า Romantikstraße นะคะ ก็คือถนนสายโรแมนติกนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เมืองนี้นะคะจะเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวนะคะ เขาก็จะนิยมนะคะมาชมเมืองนะคะ อีกเมืองหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ ฝั่งหนึ่งนะคะก็จะติดกับแม่น้ำดานูบหรือว่าที่นี่นะคะเขาก็จะเรียกกันว่าแม่น้ำโดเนานะคะ ซึ่งฝั่งทางที่ติดกับแม่น้ำเนี่ยค่ะสองข้างทางเนี่ยเขาก็จะทำเป็นท่าเรือนะคะ เอาไว้ให้เรือนะคะมาจอดนะคะ แล้วก็สามารถเดินขึ้นมาชมเมืองได้นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะติดกับภูเขาค่ะ ซึ่งเขาก็จะปลูกองุ่นนะคะ ปลูกต้นมาริเลนนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นผลไม้ประจำเมืองนี้นะคะ สามารถปลูกได้ที่นี่แล้วก็จะมีรสชาติหวาน ส่วนเมืองนะคะก็จะมีความสวยงามนะคะ ทางธรรมชาติมากๆนะคะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยคนเขาก็จะนิยมนะคะมาขี่จักรยานนะคะ หรือว่าพากันมาเดินนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะก็จะมีความงามของธรรมชาตินะคะ สวย เขาก็จะมีชื่อถนนด้วยนะคะ เป็นถนนสายโรแมนติกค่ะ ก็จะมีชื่อประจำถนนเลยนะคะ สองข้างทางนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวค่ะ ทั้งขี่จักรยานมาด้วยรถบัสนะคะ แล้วก็มาด้วยทางเรือนะคะ เพราะว่าสองข้างทางก็จะเป็น
Nach 4 Kilometern im Kreisverkehr zweite Ausfahrt
ท่าเรือด้วยนะเพื่อนๆ
Straße, Österreichische Romantikstraße nehmen.
วันนี้บีก็ไม่ได้พาเพื่อนๆเดินชมเมืองนะคะ ก็เป็นการขับรถนะคะ ชมเมืองนะเพื่อนๆ เพราะว่าเส้นทางนี้บีก็จะผ่านบ่อยนะคะ แล้วก็จะมีความสวยงามมากๆ เมืองนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะมาดูซากุระยุโรปได้นะ เพราะว่าเขาจะมีดอกของมาริเลนนะคะ ออกช่วง ก่อนฤดูร้อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น signature เหมือนกันนะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะที่ว่า ขับรถมานะคะ ชมต้นมาริเลนแล้วก็ ถ่ายรูปนะคะ ฝั่งที่เขาปลูกต้นมาริเลนนะเพื่อนๆ เวลาที่ผลไม้เขาสุกแล้วนะคะ เขาก็จะเก็บแล้วก็จะเอามาตั้งตามถนนนะคะ หรือว่าจะเอาตั้งไว้ตรง หน้าสวนเขานะคะ ถ้าเราอยากจะซื้อผลไม้นะคะ เราก็สามารถจอดรถแล้วก็ ลงไปซื้อกับชาวสวนได้เลยนะคะ ทางสวนเขาก็ไม่ได้เก็บ เยอะนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีที่สุกไม่พร้อมกันนะเพื่อนๆ บางทีมันก็จะมีไม่เยอะนะคะ มาริเลนนะคะ คนเขาก็นิยมเอาไปทำ เค้กนะคะ ทำขนม ข้างหน้าเรานะคะ ก็จะเป็นสวนองุ่นแล้วก็สวนมาริเลนค่ะ
Es wurde eine 18 Minuten schnellere Route gefunden. Wenn du die aktuelle Route beibehalten willst, tippst du auf Nein, danke. Nach 150 Metern nach links abbiegen, um auf Wildorf zu bleiben.
Dem Straßenverlauf von B3 1,5 Kilometer folgen.
ฮัลโหล
Nein, nichts mehr.
อ่าฮะ
Nein, eher schlecht, ja.
Na dann.
โอเค
Mit dem Saufen?
อือฮะ Ja, du. Was ist das? มา อ่าฮะ
Marmelade, Schätze.
Das ist Marmelade, genau.
อืม
Marmelade, Sirup und ein Likör.
Ist das
Und ein Glas Chutney haben wir noch.
also อ่าฮะ
Sirup?
Nein.
Ja.
Alles okay.
Das ist Likör mit Alkohol, trinkt sowieso nicht. Marmelade.
Genau.
Oder Chutney zum Fleisch oder Salat oder irgendwas.
Danke. Nee, ich mag ich nicht.
Ein Käse mögen sie mir auch gerne.
Magst du nicht? Aber Marmelade.
Gerne. <laughs> Ein großes Glas.
Groß, klein?
Bye.
Klein.
Klein, sind sechs bitte.
Ja, das ist
Wie viel Palatschinken der Marmelade?
ja, das geht ja auch nicht Palatschinken. <laughs>
Genau? Okay.
Tyson, da ein bisschen ganz komisch. Gell?
<laughs>
Auf dem Reis vielleicht. Ne?
Ja, eh. Ja, danke. Danke, danke.
Ja.
Danke.
โอเค Danke
Also ja, das auch
Danke.
schön.
mitnehmen.
ขอบคุณค่ะไปะ
Tschüss, Baba.
โทนี่โทนี่
Ja,
Tschüss, danke.
โทนี่เนี่ยโทนี่ อืม ไม่คิดว่านางจะจอดรถนะคะ <laughs> เนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่า เขามีมาริเลนใช่ไหม เขาก็จะเอามาขายนะคะ ข้างทางแบบนี้เลย ถ้าเราอยากซื้อเราก็จอดซื้อนะคะ เขาก็จะมีทำน้ำผลไม้ มีทำคล้ายๆกับผสมแอลกอฮอล์ แล้วก็ที่บีซื้อมานี่ก็คือแยมนะคะ